สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ย้ายแปลงครับ นี่ เราเกี่ยวแปลงนี้15ไร่ครับ เดี๋ยวเบื่อแล้วครับดูรถตัวเองมาดูเจ้าช้างดีกว่าครับเจอเจ้าช้างมาครับ น่าจะมาจากโซนภาคเหนือนะครับ
ต้องมี4-5 คันนะเจ้า ถ้าถ่ายตรงหน้าทาง สวัสดิ์
จากทีมงานสุขสวัสดิ์ครับ พี่ๆมาจากไหนครับมาจากอุบลหรือเปล่า หลังมาเกี่ยวใกล้ๆกันครับ ใช่ล่ะ
อู้แรงจังเลย
เฮ้ย เจ้าช้างครับเจ้าช้าง อู้สองคันเลย เขามากันสองคันเลยครับ ดูบิ้งนาก่อนก็ไม่ใหญ่มากครับ มาจากอำเภอไหนเนาะมาจากเดชอุดมหรือเปล่านี่ กูคนเดียวเลย ทีมงานสุขสวัสดิ์นะครับ จากจังหวัดไหนไม่รู้ครับ เจ้าช้างเขาล่อ5แถวมาเลยครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นป่าเกษตรนะ เดี๋ยวดูก่อน เอา4แถวเหมือนกันครับมา4แถว เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ คันนี้กี่แถวนี่ ช้างแดงครับช้างแดง1 2 3 4 4เหมือนกันครับมาจะ4แถวอ้าวนึกว่าไปอุบลมา อุบลต้อง5แถวนะครับ มาแพ็คคู่เลยครับ <coughs> จะไหลไปไหนต่อเนาะ อยากไปด้วยจังเลย
มันจะชนอะไร
ต้นไม้ก็เยอะเหมือนกันครับ ก็ที่นี่ก็ไม่เชิงว่าดีอะไรมากมายครับ ต้นไม้คะนาสูง คันนี้ไม่กางร่มนะครับ โอ้โห เจ้าช้างนี่ขี้เกียจกางร่มครับ มันร่มมันใหญ่ครับ คนเก็บขี้เกียจเก็บเลยแหละ แต่ก็ดีครับ มันเวลาฝนเวลาอะไรครับ มันบังมันคุมได้หมดครับ นี่คันนี้กางร่มนี่ ต้องเก็บต้องม้วนดีๆครับ เดี๋ยวดูบิ้งนาที่เขาเกี่ยวครับ พาดูบิ้งนา ต้นไม้ เดี๋ยวพาดูบิ้งนาที่นี่ครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่แปลงนี้ถือว่าใหญ่นะนี่แปลงนี้ ถือว่าใหญ่ น่าจะมาเทนะครับ โอ้วิ่งใหญ่เหมือนกันนี่ ก็ได้วิ่งใหญ่เหมือนกันนี่ ดูครับ เอาเรื่องกันครับ โอ้คนเยอะเหมือนกันครับ สวัสดีทักทายทีมงานสุขสวัสดิ์นะครับ อันนี้รถของ รถดำของสังกัดไหนนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน คือว่าอะไรสังกัดเนาะ โอ้โหคนหลายแต่เนาะ ไม่รู้ว่ามาจากจังหวัดไหนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเห็นเมื่อเช้าครับผมมาอยู่นี่10 กว่าวันแล้ว ก็เพิ่งเห็นครับ วันนี้รถเข้าเยอะมากครับวันนี้น่าจะมาเพิ่มอีก4 คัน ก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน3 วันก็หมดแล้วครับงาน เดี๋ยวต้องเป็นงานเก็บ ใช่ล่ะ นี่แปลงนี้ก็ ข้าวโพดไม่ดีเท่าไหร่นะข้าวโพดไม่ดีขี้เหร่ครับดู เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ แปลงนี้ที่แน่ๆน่าจะเจอเหมือนกันครับ ขอลด <laughs> ขอลดหน่อยข้าวโพดไม่ดีข้าวโพดเกิดไม่เสมอ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณเจ้าของรถ แล้วแต่ไพศรี ก็มีแต่เจ้าช้างครับ สี่แถวเหมือนกันครับ มาจากเกี่ยวแถวไหนมาเนาะนี่เนาะสี่แถวเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าส่วนมากเจอแต่5 แถวผมว่า ปีหน้าถ้ามาก็ต้องผมต้องทำ5 แถว สี่แถวเกี่ยวยากหน่อยหนึ่ง แต่บ้านนี้ก็4 แถวได้ครับ70ดูพื้นที่ที่เขาเกี่ยวน่าจะเป็นทีมงานเดียวกันเกี่ยวด้วยกัน โอ้โหข้าวโพดขี้เหร่มากครับแบบนี้โดน <laughs> ขอรถไล่เยอะแน่นอนครับอย่างเงี้ยดูครับ โดนเยอะแน่นอนดูครับข้าวโพดแบบ วึวึเวิงเวิงแวงแวงอยู่ โอ้ย เริ่มมา2ตัวเลยครับ ผมก็ขี่ผ่านอยู่ครับเมื่อเช้านี้ แดดโคตร